นี่คือภายในโครงการบ้านหรู ระดับพรีเมียม luxury ที่คุณสามารถเช่าอยู่เองได้ ในราคาเริ่มต้นเพียง 220,000 บาทครับ
ณริณสิริ พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา เข้ามาจะเจอกับความยิ่งใหญ่ของพื้นที่ส่วนกลาง และคลับเฮาส์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมยุคจอร์เจียน โดยการดึงเอาเอกลักษณ์ความสมมาตร และความโอ่โถงมาไว้ที่นี่ ซึ่งภายในคลับเฮาส์แห่งนี้ก็ดีไซน์กิจกรรมที่หลากหลาย ตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยมาไว้ให้ครบครัน ถัดจากคลับเฮาส์ก็จะเจอกับสถาปัตยกรรมที่อยู่อาศัยทั้ง 3 แบบนี้ ที่ถูกนิยามว่าบ้านหรูสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกที่ทั้งโครงการมอบความเป็นส่วนตัวเพียง 56 ครอบครัวเท่านั้น แล้ววันเนี้ยผมจะพาไปดูแบบบ้านที่เป็นขนาดเริ่มต้นของโครงการกันครับ ภายในโดดเด่นด้วย double volume บริเวณ foyer ทางเข้า เชื่อมต่อกับโซน living บริเวณหน้าบ้าน ด้วยดีไซน์ที่เป็น open plan ก็ช่วยให้บ้านหลังเนี้ยดูกว้างและโปร่งโล่งเป็นพิเศษ อย่างพื้นที่ด้านหลังตรงเนี้ยเขาจัดเป็นโซน living เชื่อมต่อกับโซน dining บวกกับบานช่องแสงด้านข้าง ช่วยให้พื้นที่ดูเบาสบายไปทั้งฟลอร์เลย ด้านหลังจะเป็นพื้นที่สำหรับห้องครัวแยกส่วนและ maid plaza ครับ นอกจากเนี้ยก็ยังมีห้องนอนชั้นล่าง รองรับสำหรับผู้สูงอายุที่ปรับเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้ครับ
ไปดูกันต่อที่ชั้น 2 ครับ
มีโถงขนาดใหญ่ไว้นั่งพักผ่อนบริเวณตรงกลาง โดยทางฝั่งหนึ่งของบ้านเนี่ยจะเป็นห้องนอน master ทั้งฝั่ง สามารถแบ่งโซนการใช้งานในห้องได้เหมือนกับห้องสวีทในโรงแรมหรู รองรับ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ ที่เชื่อมกับห้องน้ำในตัวแบบ His and Her ที่ให้bathtub มาด้วยครับ
ส่วนอีก 2 ห้องนอน
ก็สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ทั้ง 3 ห้อง มาพร้อมกับโซนแต่งตัวและห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
สำหรับใครที่อยากลองใช้ชีวิตแบบนี้ดู ที่นี่เขามีบ้านปล่อยเช่าอยู่ครับ ความพิเศษคือคุณจะได้พื้นที่แบบเดียวกับบ้านตัวอย่างเลย มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกจัดเตรียมมาไว้ให้เรียบร้อย รองรับทุกการอยู่อาศัยและทุกไลฟ์สไตล์
การเดินทางไปสถานที่ต่างๆ จากที่เนี่ยสะดวกมากๆ เพราะอยู่ใกล้กับถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า แล้วพวกห้างสรรพสินค้า community หรือจะโรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็อยู่ล้อมรอบไปหมด รวมถึงถนนกรุงเทพกรีฑา รามคำแหง เสรีไทย ก็อยู่โซนนี้ทั้งหมด เช่นเดียวกับวงแหวนตะวันออก และทางด่วนศรีรัชรวมถึงรถไฟฟ้าที่เป็นทางเลือกเข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ลองมาสัมผัสสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ของอังกฤษเมื่อ 200 ปีที่แล้วได้ที่ณริณสิริ พระราม 9 กรุงเทพกรีฑาครับ